หาตะวันครับตะวันอยู่ไหน เฮ้ย ตะวันหาย เดี๋ยวจอยผิดปะมึงจอยผิด เฮ้ยจอยผิดจอยผิดโทษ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  เออกว่าจะหามึงแทบตาย
นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค
นี่เพิ่งไปซื้อบ้านใหม่มาเมื่อกี้
กูเล่นไปแล้วรอบนึงครับ
เออ
กูก็ว่าจะชวนมึง
นี่
แต่มึงเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ก็เลยกูยังไม่ชวนตอนนี้
อ๋อเอออันนี้บ้านห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเลยเหรอวะ เฮ้ยทำไมกูดูทำไมกูดูตอนแรกพันเอ้ยไม่ใช่ร้อยหนึ่ง
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เอาเหรอ อ้าวหายไปอีกแล้วมึงอะเอาเอาเอาอะไรเนี่ยมึงหายไปอีกแล้วเอา
A few moments later.
เอ้ยตะวันหนีไปไหนมา
อะไร เมื่อกี้เหรอ
เออ
มันขึ้นว่ายังไม่ได้ซื้อบ้านอ่ะบ้านห้าสิบบาทมันมันไม่ใช่มันเหมือนเรายังไม่มีบ้าน
มึงมึงขายเหรอมึงขายเหรอ
ป่าไม่ได้ขายไม่ได้ขายมันขายไม่ได้
อ๋อ
ใช่ เข้ามาทีไรต้องรับรถก่อนแต่ไม่มีรถขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูแล้วกัน อ๋อยังไม่มีนี่หว่าลืมลืม
เออขอเก็บเก็บ
แล้วก็เอาเสื้อผ้าด้วยไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยว
เยโด
เออขับได้เอ้ยขับได้ว่ะขับได้ขับได้ กูจะขับได้ก็ตอนนี้แหละ เดี๋ยวนะมันมันเอาเอา เอา เอามันอยู่นู่น สวัสดีทีสเลเยอร์ ฉันต้องการวิญญาณทั้งหมดที่หายไป ตามหาวิญญาณทั่วเมืองนี้หาให้เจอข้ามีรางวัลให้เจ้าโชคดีนะโอเค
ไป
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่เดิมด้วย
เออ
ไปไป
แป๊บนึงนะเมื่อกี้ยังไม่ได้เอา โอเคได้แล้วหนึ่ง หนึ่งอันได้หนึ่งอัน
มามามา เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปไม่เป็น
มาอ่าเดี๋ยว
อะไรกูเดี๋ยวกูไปก็ได้
นี่เข้าโรงเรียนนี่เข้าโรงเรียนไปเข้าโรงเรียน
โรงเรียนอ่ะมันอยู่ใกล้โรงเรียน
ได้
เนี่ย เข้าโรงเรียนกัน ขับขับไปทีละคันเถอะแบบว่าขับไปคนละคันพูดผิด โอ๊ยติดต้นไม้
มาผิดมาผิด
ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะขับเข้าโรงเรียนหรือไง อ๋อหน้าโรงพยาบาล เจออันหนึ่งอันหนึ่ง
นี่ได้มาแล้ว
โอเคเรามารับภารกิจเรื่องผี ให้ได้เจ็ดตัวนะฮะ ไม่ใช่รถแม่งช้าชิบเลยช้าเหมือนที่มึงพูดจริง เดี๋ยวใช่เหรอใช่เหรอไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ใช่ เปล่าเปล่าเปล่ามาจัดงานศพเฉย
อ๋อ มาจัดงานศพเหรอ โอ้มีผีรอโอ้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  ทำไงดีวะ
ๆสตางค์มึงได้ยัง
Run.
ไม่ผีแม่ง เชี่ย โอ้ยเดี๋ยวทำไมมันลื่นจัง ลื่นลื่นลื่นจัดลื่นจัด
ไปไปเราต้องออกแล้ว
เออเออออกออกออกตรงไหนวะ อ๋อนี่นี่ออกตรงนี้ออกตรงนี้นี่นี่นี่ออกตรงนี้
ลืมเหมือน
ออกตรงนี้ออกตรงนี้ โอ
อ๋อ้
ยเออเออออกได้ละ
เฮ้ย
ผีแม่งมาโผล่เลยตรงนี้ ไอ เออมาเกิดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เออ เกือบ แวะกินไอ้นี่ไหม
ไปกินไปกินกันเฮ้ยแต่แต่แต่ยังร้อยอยู่เลยอะยังเต็มอยู่เลย
ไปไปงั้นยังไม่ต้องกินก็ได้
เออไปไปไป เอามานำนำนำ นำเลยตะวัน นำเลยนำเลย เดี๋ยวนี่มันงานอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
บักว่าขึ้นรถไม่ได้
ทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกทางเดี๋ยวบอกทาง นั่งก็นั่งไม่ได้แป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเค ระหว่างที่รอเพื่อนนะครับผมเราก็จะมา รอเพื่อนเหมือนกันนะแบบ แอบใส่ชุด อ้าวโอ้ โอ้อุตส่าห์จะแอบหลอกใส่ชุดแบบชุดดับเพลิงใส่ เออใส่ชุดละ
ไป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 
ไปไปไป
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทำผีก่อนขอไปทำผีก่อน
ก็นี่ไงผีไง จะไปหาผีด้วยกันเนี่ย
ไม่ไม่ต้องมันต้องไปเก็บใหม่มันต้องไปเก็บใหม่มันต้องไปเก็บใหม่
อ๋อ
แป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ระหว่างที่แบบ อืมกำลังรอเพื่อนนะอืมก็ เราก็สำรวจไปก่อนเนาะเราก็สำรวจไปก่อน นี้สถานีตำรวจบ้านนาใช่ไหมสถานีตำรวจบ้านนา อืมอืม อันนี้ทำไมทำไมเป็นรูปกูอ่ะไม่เข้าใจเดี๋ยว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  ไปทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาตะวันไปไปหาตะวัน ตะวันหายตะวันหายตะวันหายไปไหนตะวัน ฮัลโหลเก็บได้สี่ยัง
สตางค์สตางค์
ฮะ
สตางค์ฮัลโหล
อ๋อคุณลืมเปิดไมค์ฮะอันมีอะไร
เมื่อกี้มันมีป้ายขึ้นว่ามึงตาย เมื่อกี้
กูอะนะ
เออ
กูเป็นคนไปนี่เองแหละเป็นคนไปทำไอ้นั่นเอง
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปเก็บในบ้านก่อน อ๋อ
มันเลยเป็นอย่างนั้นแหละ วันนี้ฟรีเหรอ ดูด้านใน อันนี้ ก็เราทำพิธีเราไม่ได้เอาเสื้อดำมาอุ๊ยเอา ลืมลืมไปเลย
สตางค์สตางค์
ฮัลโหล
ไปไปคุยใน Discord กันไหม
ทำไมอ่ะ
ฮัลโหล มันเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเราหากันไม่เจอไง
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เออเราจะได้บอกกันได้ไปคุยกันใน Discord ไหม
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายมี Discord ปะ
มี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 
เราเราแล้วแล้วมัน add ยังไงนายนายมีของเราปะ
อ่าแป๊บนึงนะ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.